อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีวันนี้นะ ผมลิงลมครับผม นี่นะเราอ่า อ่าอย่างที่บอกครับผม เรามา อ่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆไงว่าเราเป็นอาชีพที่ หาเงินกับ เกมนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าเพชรเราก็ได้กระเตื้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะอย่างนี้นี่เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม อ่าเพชรเพชรตอนนี้เห็นไหมอย่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าผม ไม่ได้ไปปั๊มไม่ได้ไปอะไรเราเราสายฟาร์มไงเห็นไหมอย่างที่ผมเห็นว่าผมฟาร์มไปแล้วก็ผมก็ของของมันก็ขายเรื่อยๆนะของเราหาไม่ได้เราก็เอาไปตั้งขายไว้ นะพอถึงเวลาปุ๊บมันก็เข้ามาเราก็เห็นไหมนี่ตังเรานะอ่าเพื่อนๆเห็นไหม นะแต่แต่ว่าเพชรชุดนี้ผมกะกะกะว่าน่าจะคือ อยากจะใช้เองบ้างนะแต่เดี๋ยวดูก่อนนะว่ายังไงนะ อ่านี่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะว่าอ่า เราไม่ต้องไปปั๊มเราไม่ต้องไปอะไรเราใช้หัวสมองกับเทคนิคนะเพื่อนพยายามใช้เทคนิค เราใช้เทคนิคเยอะๆอ่าถ้า นี่เห็นไหมเพื่อนๆดูนะอ่านี่ เพชรเราเห็นไหมจากเอ่อเอ่อห้าร้อยกว่าๆไหมดีดปุ๊บเอ้ยเป็นไง ขึ้นสามพัน สามพันกับสี่พันเลยเป็นไงนี่เห็นไหม เออเราหา เราต้องเก่งกว่าฝรั่งเลยเพื่อนอย่ายอมแพ้นะ ลิงลมฝากไว้อย่ายอมแพ้เราต้องเก่งกว่าฝรั่ง นะสู้ๆเอาใจช่วย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสู้ๆหาวิธีกันเอาดิอย่าไปยอมโถ่เอ้ยเรื่องแค่นี้นะเราเด็กไทย เราไม่แพ้ต่างชาติอยู่แล้ว ผมลิงลมบ๊ายบายฝากไว้แค่นี้แหละจุ๊บๆ